ใครมองหาตัวช่วยในการเร่งคิ้วหนานะคะ ขนตาดกดำยาวแบบนี้นะคะ แต่แนะนำให้ใช้หลอดนี้เลยค่ะจากใจค่ะ เพราะว่าแต่ลงทุนซื้อสูตรที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยมีนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลถึง 2 เหรียญทองนะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และเกาหลีในงานนวัตกรรมโลกนะคะ ซึ่งของเราเนี่ยจดสิทธิบัตรแล้วก็มีใบ cer พร้อมเลยนะคะ สูตรนี้นี่เข้มข้นมากๆค่ะบำรุงลึกถึงเซลล์รากขนเลยนะคะ หลอดนี้นะคะ ขึ้นจริงยาวจริงหนาจริงแน่นอนดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ถ้าทาทุกวันยังไงก็ขึ้นแน่นอนค่ะ ใครที่ไม่อยากมีหน้าโล้นเวลาหน้าสดนะคะ ลองนึกภาพตามเนาะ คือถ้าเราซื้อทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาใส่สารอะไรใช้แล้วมันขึ้นได้จริงหรือเปล่า แล้วใส่เยอะหรือเปล่า ใส่จริงหรือเปล่า ราคาถูกๆ ขึ้นจริงไหม การันตีด้วยอะไร นึกออกไหมคะ คือบางคนซื้อไปหลายหลอดรวมกันก็หมดหลายพันไม่ขึ้นสักที เพราะฉะนั้นนะคะ จบเลยที่ตัวเดียวตัวนี้ดีกว่านะคะ แล้วเราไม่ได้ขายแพงเลยค่ะ จริงๆ ปกติแต่ขายอยู่ที่ 1,590 บาทนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่กล้าพูดเลยว่าคุณภาพของเราเทียบเท่าตัวนำเข้าหลอด 4-5 พันเลย อันนี้พูดจริงนะคะ แต่เราขายเพียงแค่ 990 บาท อยากให้ทุกคนใช้ต่อเนื่องแล้วจะได้เห็นผลนะคะ แค่ 2 อาทิตย์เนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าขนคิ้วเนี่ยมันแบบมันหนาขึ้นเข้มขึ้นขนตาก็จะดกดำยาวขึ้นแน่นอนนะคะ ด้วยนวัตกรรมเนี่ยระดับโลกแล้วก็สารสกัดอัดแน่นพรีเมียมถึง 33 ชนิดเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะ รับรองว่าถูกใจแน่นอน คิ้วและดวงตาเนี่ยเป็นเสน่ห์ของใบหน้า อย่าลืมทา KATHY Lash and Brow Essence นะคะ ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกครั้ง เอาไว้ตรงอ่างล้างหน้าเลยอ่างล้างหน้าเนี่ยอยู่ตรงไหนวางไว้ตรงนั้นล้างหน้าเสร็จปุ๊บทาตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะบำรุงครีมนะคะ เพราะมันจะได้ซึมเข้าไปนะคะ ถึงเซลล์ผิวของเราเลยนะคะ รับรองใครใช้ทุกวันปังแน่นอนค่ะ ขนคิ้วจะสวยดกหนายาวแบบนี้เลยค่ะ